เอาละฮะก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้อยู่เกม Black Myth Wukong หรือว่าจอน้อยของเรานั่นเองเย่ โอเคครับผู้ชมมาคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการสู้กับ Erlang นะครับผมเรียกว่าเป็นแนวทางแล้วกันเนอะแนะนำผู้ชมที่ยังเล่นไม่ผ่านนะครับผม ก่อนอื่นเลยเซตที่ผมใช้นะครับผมจะเป็นนี่นะกระบองจิ้งกูปัง เราจะได้จากใน chapter 6นะครับผมทั้งเซตเลยนะไม่ว่าจะเป็นกระบองแล้วก็เป็นนี่เป็นหงอนที่ใส่ แล้วก็เสื้อ ปลอกแขนแล้วก็ปลอกขานะครับผมคืออันนี้เป็นเซตหงอคงเลยเราจะหาได้จาก chapter 6นะครับผม แล้วก็เซตนี่ผมแนะนำเป็นพัดเหล็กนะครับผมมันจะมีทั้งหมด4อันนะผมแนะนำเป็นพัดเหล็กนะ ต่อมา มอนที่ใช้ ulti นะครับผมแนะนำเป็นเด็กโข่งนะเพราะว่าค่อนข้างแรงนะแล้วก็คุณผู้ชมอย่าลืมอัพให้เต็มด้วยนะ ต่อมาเป็นเซตเครื่องรางนะครับผมอันนี้ผมใช้เป็นตัวนี้ อันนี้มันจะเพิ่มการป้องกันแล้วก็สะท้อนเหมือนสะท้อน damage นิดนึงครับผมให้กับศัตรูรอบๆข้างนะ แล้วก็ถัดมาเป็นนี่ครับผมเพิ่มติดคีปานกลาง แล้วก็ติดคีเล็กน้อย ทีนี้น้ำเต้าหู้นะครับผมน้ำเต้านะ <laughs> ผมติดเรียกน้ำเต้าหู้น้ำเต้าหู้นะครับผมใช้เป็นตัวนี้นะ สดได้10ครั้งนะครับผมทำคลิปไปแล้วนะ เป็นคลิปนี้ ผู้ชมไปดูได้เลยนะ ต่อมาไอเทมที่ใช้นะครับผมอันแรกเลยนะอันนี้ผมเอาไว้อันบนสุดแล้วกันเนาะเพราะว่ามันอยู่ค่อนข้างไกลเดี๋ยวลดโอกาสที่จะมือลั่น เป็นซื้อเกิดครับผมเป็นซื้อเกิดนะแล้วก็อีกอันนึง อันนี้เป็นเพิ่มแรงโจมตีนะครับผมแล้วก็เพิ่มโอกาสติดคีย์ด้วยนะเรียกได้ว่าแบบ ซัดกันแบบเน้นๆเลย ต่อมาอันนี้ผมแนะนำว่าถ้าคุณผู้ชมอยากใส่ เพิ่มพลังชีวิตหรือว่าเป็นมานาก็ได้นะหรือว่าแล้วแต่เลยแต่หลักๆต้องมี3อันนี้นะครับผมนี่แล้วก็มียาออมชีวิตนะอันนี้กดปุ๊บพลังชีวิตเต็มทันทีเลย แล้วก็ลบสถานะด้วย ก็คือหลักๆ3อย่าง เป็นนี่ซื้อเกิด แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี แล้วก็เป็นนี่ ใช้แล้วเพิ่มพลังชีวิตเต็มเลย คือดีมากๆส่วนอีกอันนึงคุณผู้ชมเลือกได้เลยนะว่าจะเอาอะไรใส่เพิ่มมา ได้หมดเลยเพิ่มการป้องกันหรือว่าเพิ่มโฟกัสเพิ่มอะไรก็ได้ แต่ว่าอันที่ไม่แนะนำผมไม่แนะนำเป็นเดี๋ยวนะตัวลด cooldown อันเนี้ย ถ้าลด cooldown มนแต่ว่า mana ไม่พอผมลอง test ละที่เจอ Erlang รอบแรกอ่ะมันไม่ค่อยคุ้มเลยลด cooldown แล้วก็จริงแต่ว่า reset ดิไม่ใช่ลดโทษที reset cooldown แล้วก็จริงแต่ทีเนี้ยมัน mana มันไม่พอไง ก็เลยแบบ รอดีกว่าผมว่านะ เพราะว่ามันค่อนข้างไม่คุ้มโอเคหลักๆเป็น3ไอเทมนี้นะครับผมแล้วก็มีน้ำเต้าหู้10ครั้งนะ โอเคทีนี้ stack นะครับผม stack ผมจะขออนุญาตถอดออกหมดเลยนะ เพื่อให้เท่าเทียมกับคุณผู้ชมนะครับผมนี่ผมเอาออกหมดเลย แล้วก็ที่ไปอัพกับพี่หนูมาอันนั้นผมก็ถอดออกหมด stack ผมจะเหลืออยู่แค่ นี่แค่นี้ 710 ทั้งชีวิต แล้วก็พลังป้องกันทุกอย่างคือเอา drop หมดเลย โดยรวมเลือดจะเหลืออยู่ เดี๋ยวนะแป๊บนึงโดยรวมเลือดจะเหลือแค่นี้เองนะ เพื่อให้แบบเท่าเทียมกับคุณผู้ชมมากที่สุดนะครับผม แต่ที่ผมจะขอไว้ก็คือเป็น skill เป็นตัว skill เดี๋ยวนะ เป็นพวกกระบวนท่าแล้วกันเนาะ อันเนี้ยผมจะขอไว้หน่อย เพราะในบางโอกาสมันต้องใช้ แต่ว่า ท่าทุบ ท่าตั้งเสา ท่าแทง พวกนี้คุณผู้ชมเลือกอัพเอาอันที่ถนัดเลย ตามสายก็ได้แล้วแต่ โอเคครับผม โดยรวมก็มีแค่นี้นะ เซตของที่ผมใช้นะ โอเคฮะคุณผู้ชมไป เราไปสู้กับเออหลังเลย อันนี้จะเริ่มตั้งแต่ cutscene เลยนะ นี่ผมย้อน save มา อันนี้เริ่มตั้งแต่ cutscene เลย mod ตัวนี้ที่ผมลงมีแค่ mod กระบองจิ้งกูปังนะ ให้มันสีแดง แล้วก็ใส่แว่นแค่นั้นเลย
山上
ที่เหลือผมไม่ใช้เลย
睡不着什么好酒。
นี่ test ตั้งกับเปิดเลย เดี๋ยวผมจะให้ดู2แบบนะครับผม ก็คือตายแล้ว แล้วก็มาสู้ กับอีกแบบหนึ่งนะครับผมก็คือ
千辛万苦寻到这里，想必不是要陪我见门的。
เป็น cutscene นะเป็นตัวนี้เลย ทีนี้ cutscene นะผมต้องบอกก่อนว่าผมหาช่องได้ค่อนข้างยากนะถ้าแบบเปิดมาถึง
你心里
cutscene แล้วหวดเลย
一定有过不去的事，
คือ มันหาจังหวะยากอะจังหวะที่แบบจะ
或者放不下的人。
ใช้ skill แล้วก็เข้ายากนะครับผม เดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูเลย
我也一样。
นี่อันนี้ cutscene เลย เปิดมา cutscene
我杀不了那只猴子，
มันหาช่องยากจริง ช่องยากเดี๋ยว
没人杀得了，
โทษลิ้นพันช่องยากแบบช่องจังหวะใช้
除了他自己。
skill อ่ะค่อนข้างยากนะ แต่ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่อ่ะน่าจะตายแล้วมาสู้อีกรอบ
后来我才明白，也许那是唯一的办法。
<laughs> เพราะมันยากจริงผมยอมรับมันยาก
他没得选，
เป็นกำลังใจให้เลยครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ผ่านนะ
也没有。
มา เนี่ยครับ มาถึงเห็นปะมันเปิดมาก่อนเลย ช่องจะค่อนข้างยากนะครับผม เพราะมันไม่มีจังหวะให้เราแบบได้เข้าได้ skill เลย โอเคครับ ต่อมาเป็นแบบตายแล้วเกิดนะ ก็คือสมมุติว่าแพ้แล้ว แล้วก็ไปเกิดศาลเจ้าแล้วก็มาสู้นะครับผม เออหลังจะมีแบ่งทั้งหมด4 phase นะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นเป็น interface ให้นะ นี่ครับผมพอมาถึงนะคุณผู้ชมวิ่งตรงไปเลย วิ่งไปเลยนะ ไม่ต้องอย่าหยุดนะ เพราะถ้าหยุดมีโอกาสที่จะโดนแทง พอวิ่งมาเสร็จปุ๊บผู้ชมหยุดนะครับผม แล้วรอโฟกัสด้านล่างเห็นไหมเต็มพอดี แล้วก็หลบรอหมา พอหมาลงปุ๊บโอเค เรียกพัดเลย ใช้พายุเลยนะครับผม
天地不容，天命不容。
ในจังหวะที่พายุพัดนะให้ผู้ชมตีนะครับผมอย่าชาร์จนะ เพราะว่าถ้าชาร์จอ่ะมันเสียจังหวะทำ damage นะครับผม ในช่วงพายุทำงานนะคุณผู้ชมต้องระวังนะเนี่ย ถ้าเราควงกระบองแบบเนี้ยเออหลังมีโอกาสสวนกลับมาเยอะมาก แล้วพอเสร็จปุ๊บรีบ ulti เลยนะครับผมไม่เออหลังนี่เห็นไหมมันจะกระโดดถอยหลังทำให้เราอาจจะ ulti ไม่โดนนะครับผมฉะนั้นต้องแข่งกับเวลานะ ต้องเร็วนิดนึง อันนี้ใน phase ที่1นะครับผม โอเค แล้วก็ตีไปเรื่อยๆครับผม แล้วก็หาจังหวะหลบเหมือนเดิม ทีนี้พอเข้า phase 2นะครับผม เออหลังจะเป็นแบบนี้นะ นี่เป็นแบบนี้เลย คือมันจะไข่ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วมันจะบินขึ้นไปข้างบน แล้วก็เอาขวานมา นี่เห็นไหมจังหวะนี้ครับผมจะเป็นโจมตีทั้งหมด3รอบนะขวานลง1แล้วก็ลมแล้วก็เออหลัง อันนี้หลบค่อนข้างยากนะผมก็หลบไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ ส่วนใหญ่อย่าลืมลมนะครับผมเวลาเจอ skill แรงนะนี่ แรกๆ freeze ได้นะครับผมแล้วก็ หวดไปเลย ในช่วง phase 1กับ2นะครับผมยังพอมีโอกาส freeze นะ ถ้า phase 3ไปนี่โอกาสที่จะ freeze ค่อนข้างยากนะครับผมเพราะว่ามันจะสะท้อนกลับเราเนี่ยในช็อตนี้ให้คุณผู้ชมสังเกตมือดีๆนะพอมีดไปอยู่ตรงกลางปุ๊บ เนี่ยพอมีดอยู่ตรงกลางปุ๊บคุณผู้ชมกระโดดเลย นี่ผมทำเป็นแบบ slow แล้วก็ซูมให้ดูนะปึ๊บมีดตรงกลางปุ๊บกระโดด มันจะเป็น warp ตรงหน้าอกมันนะครับผมสังเกตง่ายๆนะ phase 2ยังไม่เท่าไหร่ครับผมยังนิดๆหน่อยๆ ผมว่ายังง่ายกว่า phase 3กับ4นี่คุณผู้ชมตีไปเรื่อยๆเลยครับผม ใจเย็นนะใจเย็นอย่าเพิ่งรอหมาปึ๊บมานี่ให้หมามาก่อนถ้าหมามาเมื่อไหร่ให้หมาให้หมา
一见到你，
ไปก่อนนะหลบหมาให้พ้นก่อนแล้วค่อยเข้าไปสู้นะ
我就想起来很多事情。
เพราะว่าโอกาสที่จะโดนหมาแล้วก็เอื้อหลังเข้ามานะครับผมมีโอกาสสูงนะเข้ามาชาร์จเรา เวลามันเตะเราเงี้ยคือผมมองว่าเป็นข้อดีนะเลือดเราไม่ลดด้วยแล้วก็เราสามารถถอยมาตั้งหลักได้ เพราะว่าที่คุณผู้ชมหลบนะครับผมลืมบอกนะให้กระโดดถอยหลังทุกครั้งนะให้หลบแบบกระโดดถอยหลังมานะดอทถอยหลัง มันจะทำให้เรามีพื้นที่ในการเล่นเยอะขึ้นนะครับผม อันนี้เหมือนเดิมเลยรอกระพริบ พุชุบนาเห็นไหมรอกระพริบ ปึ๊บมาอันนี้ระวังนะมันจะบิงมาใส่นะ แล้วก็นี่ทุกท่าที่ตีแรงๆระวังลมด้วยนะครับผมเราจะโดนชะงักได้นะเวลาเจอลม นี่เวลาหลบให้หลบถอยหลังนะครับผมแบบจะได้มีพื้นที่เล่นนะ ถึงผมจะหลบได้หมดนะครับผมแต่ก็ยังพอจับทางได้นี่เห็นไหม ลมนี้ นี่ดอกเนี้ยผมคิดว่าผมหลบพ้นแล้วนะแต่ก็ไม่พ้นอยู่ดี ทีมจะเริ่มละ
刚才我一直在想，
เฟส3 นะครับผม เนี่ยช่วงนี้มีช่องเราสามารถใช้ยาใช้อะไรได้นะบัฟเพิ่ม
你我一战是否是他的本意？
โอเคตอนนี้พยายามหลบดีนะครับผม พอมันขำปุ๊บเนี่ยแหละคือเริ่มเฟส3ละ
这猴子
เฟส3หลบได้2 แบบนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดู
令我欢喜。
พอเริ่มเฟส3จะเป็นตาเลเซอร์นะหลังจะบินแล้วก็ยิงเลเซอร์
刀砍斧剁，
เลเซอร์ที่จะโดนเรานะครับผมมันจะมีอยู่ประมาณ3ดอก
如今
เนี่ยดอกเนี้ยกวาดมาอันนี้ผมโอ้โหตอนแรกผมนึกว่าผมพ้นแล้วผม
自己换了你来，
walk อยู่ นี่อันนี้ห้ามโดนเลยนะครับผมอันนี้แรงมาก
让我试试。
ทำได้2แบบคือควงกระบองก็ได้นะจะมีแบบควงกระบอง กับอีกแบบหนึ่งนะครับผมคือวิ่งนะต้องวิ่งอย่างเดียวเลยนะวิ่งอย่าหยุดนะ วิ่งแล้วก็พยายามหาพื้นที่เล่นเยอะๆนะครับผม นี่อันนี้ พอมันพูดชื่อท่าเสร็จพุ่งปูโถมันจะกระพริบครับผมเห็นไหมสังเกตไหม พึบแล้วค่อยหลบ พึ่มมานี่ ช็อตนี้จริงๆมัน freeze ไม่ได้นะแต่บางที <laughs> ผมมือลั่นไป freeze ไง แล้วโชคดีตอนที่ผมอยู่กลางอากาศผมเลยไม่โดนมาตีข้างล่าง อันนี้ฟุกเลย <laughs> ฟุก 100% นี่ phase 3นะครับผมเริ่มแล้วเริ่มตึงแล้วแต่ทีนี้ phase 4อ่ะ phase 4นี่ตึงจริง ผมคอยดูเลือดนะ
门以为
เนี่ยมันเหวี่ยงเราผมมองว่าดีมากเพราะเลือดก็ไม่ลดเราถอยมาตั้งหลักได้สบาย
长空万里，
ท่านี้ก็แรงนะครับผมจะโดนนะนี่โอ้โหตายได้เลยนะบางทีเลือดครึ่งหลอด
山河。
อันนี้ผมพลาดตรงที่ผมไปยืนขอบมุมนะครับผม ผมวิ่งแบบไปชนแมปนี่วิธีสังเกต มันจะกระพริบพึบมือนะครับผมดูมือเออหลังนะถ้าไม่ดูอันนี้มือนะมือมันจะลงพึบแล้วก็หลบเลย พอมันกำลังแกว่งมือหลบเลยหรือไม่ก็รอไฟเนี่ยครับผมจะเป็นไฟปุ๊บปุ๊บแล้วรีบหลบเลย วิธีสังเกตนะครับผมถ้าคุณผู้ชมคิดว่าหลบไม่พ้นแน่ๆนะให้ใช้ walk อะอย่างกรณีนี้ของผมอะคือผมหลบไม่พ้นแน่นอนผมใช้ walk คือมันชัวร์สุด 100%
7年修道者，
อันนี้พอเออหลังปล่อยมีดนะครับผมให้คุณผู้ชม ถอยออกมาตั้งหลักก่อนนะแล้วเออหลังจะลากมาทั้งหมด2รอบนะครับผม1
无关键不可开，绳约不可解。
2ทีนี้รอบที่3มันจะยิงเลเซอร์ครับผมให้ผู้ชมหลบกดเป็นจังหวะนะ1
如今我终于明
2กดทีละทีแต่นี้ผมพลาด
白，唯有自己。
แต่จริงมันหลบได้ ถ้าใหญ่อันนี้จะเป็นมีด2รอบนะครับผมถอยมาอีกนะ นี่จะเป็นมีดอย่างนี้2รอบนะครับผมทั้งหมด2 รอบ
天地不仁，天命不尊。
ในจังหวะนี้ครับผมพัดเรา cooldown เสร็จพอดีแลกเลยอันนี้ผมมั่นใจผมแลกได้โอเค แล้วตีไปด้วยนะครับผมเวลาอย่าชาร์จนะทุกครั้งที่ปล่อยพัดไปแล้วอย่าชาร์จมันเสียจังหวะครับผมเราตีดีกว่า อันนี้ฮิวได้ด้วยเพิ่มด้วยแล้วก็รอจังหวะควงกระบองเอื้อหลังมันชอบสวนตอนนี้ อันนี้ผมลั่นอีกแล้วผมเกลียดตัวเองมากเลยชอบมือลั่น โอเคเนี่ย ulti กับพัดเรา cooldown เสร็จพอดี ใน fight หนึ่งอ่ะเราจะใช้ได้ประมาณ2ครั้งนะครับผม เต็มที่นะปึ๊บหลบมา ทีนี้เริ่มตึงแล้ว
齐天齐天。
แต่ง่ายแล้วง่ายแล้วให้คุณผู้ชมใจเย็นนะครับผมโฟกัส ถ้าไม่จำเป็นอย่าใช้นะหรือถ้าอยากใช้ให้ใช้ตอนแปลงร่างผมว่าคุ้มกว่า ทีนี้เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูกัน ซื้อเกิดนะครับผมแป๊บนะเดี๋ยวขออีกหน่อย อันนี้มันจะยิงเลเซอร์2รอบโอเคอันนี้ผมใช้ตายเกิดให้ดูนะครับผมคือมันมีประโยชน์มากนะที่ผมไม่เอามา เดี๋ยวให้มันแทง
前程前程，
รอก่อนรอก่อน รอให้มันฆ่าเรา
多少
กะดีๆนะครับผมถ้าช็อตไหนคิดว่าไม่ไหวให้ใช้ตายเกิดเลยนะ
魂。
save ไว้ก่อนเอาชัวร์ เพราะว่าตายเกิดมันจะฟื้น mana เราด้วยนะมันไม่ใช่แค่เลือดเห็นไหม mana ขึ้นมาปุ๊บมีโอกาสตั้งหลักได้ ทีนี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวให้มันผมจะ test อีก item หนึ่งนะครับผมก็คือ มันจะฮิวเลือดเต็มเลยเดี๋ยวไปรอให้มันโอเค อีกทีไหมอีกทีไหม โดนดอกนี้ โอเคทีนี้ผม test ให้ดู item เลือดเต็มเลยคือคุ้มมาก
暮雾穿云，
แต่นี้ผมขอเอาชัวร์ก่อนผม walk มา
飞洒天星。
คุ้มมากครับผม โอเคทีนี้ง่ายละ ทั้งหมด4 phase ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ แนวทางในการสู้กับเอ้อหลางเนอะในเวอร์ชั่น THAIPRADID หรือว่าของผมเอง ส่วนตัวผมคิดว่าตอนที่ผมสู้ครั้งแรกมันก็ยากนะยากมากเลยเข้าใจนะครับผมว่ามันตึงจริงมันตึงมาก
今日不够尽兴，不如随我先回天上大睡3天，
ก็เป็นกำลังใจให้คุณผู้ชมที่ กำลังสู้อยู่นะครับผมแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์
大战300回合。
ให้คุณผู้ชมที่ สู้ตอนนี้นะครับ <laughs> โทษลิ้นเรียบเบลอเลย ก็ประมาณนี้ครับผมในคลิปนี้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะฝากคือตอนที่เราสู้ตอนเป็นตัวใหญ่แล้ว มันจะมีบั๊กนะครับผมในบั๊กเนี่ยก็คือว่า ถ้าเราไม่ตีเรียงตัวนะ ตัวละครเราอ่ะจะเขาเรียกว่าอะไรจะสู้ต่อไม่ได้นะครับผมก็คือมันจะบั๊กเลย ต่อให้เลือดของ เขาเรียกอะไรเจ้าสมุทรหรือใครไม่รู้4ตัวต่อให้เลือดหมดนะเราก็ไม่สามารถจบแมปได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนนั้นเลยแล้วกันนะตอนที่เริ่มสู้เลย โอเคนี่อันนี้คือผมตีตัวอื่นก่อนนะ แต่จริงๆแล้วไอ้ตัวเนี่ยตัวเล่นเครื่องดนตรีตัวเนี้ยสีเหลืองเนี้ยต้องตีตัวสุดท้ายนะ แต่พอดีว่ามันบั๊กมันเลยตายตัวที่3ทีนี้พอมันบั๊กปุ๊บเห็นในตัวล่มไหมเดี๋ยวดูนะอันนี้ตัวเลือดหมดแล้วนะ จริงๆผมต้องต่อยล่มแล้วเป็น cutscene ด้วยแล้วก็ไปสู้เออหลัง เนี่ยแต่ทีนี้มันบั๊กคุณผู้ชมเห็นนะ คือไม่ว่าเราจะต่อยยังไง skill ยังไงก็คือไม่สามารถไปสู้กับเออหลังได้ นี่ผม test เป็นชั่วโมงแล้วจริงๆแล้ว คือทำไงก็ไม่ผ่านตรงนี้ ทางเดียวคือออกแล้วเข้าใหม่นะครับผมเพราะว่า มันบั๊กก็อยากให้เขาแก้เหมือนกัน ต่อไปทีนี้ผมจะให้ดูทีละตัวนะครับผมว่าควรจะตีตัวไหนบ้างเพื่อไม่ให้มันบั๊กนะ คือแบบตีตัวแรกเลยสำหรับผู้ชมที่ยังไม่เคยสู้นะ รอแป๊บเห็นไหมตีไปมันก็ไม่ผ่านอยู่ดี โอเคครับผมมาทีนี้เป็นตัวแรกนี่ตัวนี้ก่อนเลยดาบกับโล่ ต้องสู้ตัวนี้ก่อน คือมาถึงผู้ชมเล็งตัวนี้ก่อนเลย เพราะว่าถ้าไม่ฆ่ามันตามคิวอ่ะเหมือนเขาล็อก cutscene มาไว้แล้วอ่ะถ้าตัวนี้ตายทีหลังหรือตายก่อนมันก็จะ bug เลย โอเคมาอันนี้ดาบกับโล่ตัวนี้นึงต่อไปตัวที่2นะครับผมเป็นตัวล่มนะนี่ต้องรอมัน skill แบบนี้ก่อนนะ skill กลางร่มก่อนนะแล้วค่อยเข้าไปฆ่ามันนะ แต่ถ้ามันกลางร่มปุ๊บก็คือเข้า cutscene เลยครับผมถ้าเลือดมันลด เท่าที่แบบว่าของเกรดแต่ละตัว นี่เป็นร่มอ่ะ โอเคต้องให้เป็น cutscene อย่างนี้ด้วยนะ แล้วก็อาจจะมี cutscene ยิบย่อยนะครับผมก็คือว่าแบบว่าเป็นตอนเราโดนต่อยเราต่อยล่มต่อยอะไรอย่างนี้อันนั้นไม่ต้องสนใจ ขอให้คุณผู้ชม ฆ่าตามที่ผมเรียงไว้ก็พอแค่นั้นก็จะไม่ bug แล้ว ตัวล่มตัวที่2ต่อไปครับผมตัวโล่อย่างเดียวนะ นี่ตัวโล่โอเค ต่อยตัวโล่ตัวที่3ผมจะพูดโล่ได้ไหมมันเหมือนเป็นนั่นแหละเหมือนโล่ข้างหลัง โลตัวที่3เรียบร้อยครับผมสีมองเทงโอ้โหแล้วยืนดูเพื่อนตายงงมากช็อตนี้ตัวสุดท้ายนะครับผมนี่เป็นตัวนี้นะดีดพิณนะดีดกีตาร์ดีดพิณนะผมแน่ใจ ต้องเป็นตัวนี้นะตัวสุดท้าย เพราะถ้าไม่ใช่ตัวนี้ตัวสุดท้ายปุ๊บบั๊กเลยคือจบเลยต้องออกแล้วเข้าใหม่ครับผมแต่ทีนี้ออกเข้าใหม่ มันจะเริ่มเล่นจากตอนสู้กับเนี่ยครับเจ้าสมุทรหรือ จตุโลกบาลอะไรไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะโปรยักษ์พวกนี้ พอฆ่าเสร็จนี่จะเข้า cutscene เออหลังเลย ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ที่เหลือก็ไม่มีอะไรง่ายแล้วถ้าสู้เออหลางร่างที่เป็นคนได้นะอันนี้ชิวๆแล้ว easy สบายๆ โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมก่อนจากกันไปก็ขอให้ชมเล่นเกมมีความสุขสนุกเกมนะครับผมเล่นเกมอย่าให้เกมเล่นเรานะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม